สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ กำลังสิไปซื้อข้าวเที่ยงมากินนะคะกำลังสิไป ซื้อลาบงัว อยากกินลาบงัวก็อยากกินนะคะตำบักถั่วก็อยากนะคะ กินนำทอดไก่ข้าวเหนียวจั่งซี้โอ๊ยคือสิแซ่บนะคะ คืออยากนะคะคืออยากแรง แรงแรง ก็เลยมาถ่ายคลิป ก่อนจะสิไปซื้อนะคะ ก็เป็นคลิปเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะตัดต่อใส่กันนะคะมา เปิดคลิปก่อนไงจะนะคะ พี่น้องคะก็ไปนำ มอเตอร์ไซค์นะคะ ร้านเก่าล่ะค่ะแม่เลาเฮ็ด ขายหลายอย่างนะคะเฮ็ดกับข้าวอีสานขาย บ่ได้กินลาบงัวโดนแล้วนะคะอยากแรงมื้อนี้คืออยากแรงแรงนะคะ ก็เลยสิไปซื้อนะคะโอเคค่ะเจอกัน เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่ง โอเคมาฮอดแล้วนะคะ ร้านเก่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาแม่แล้วว่าแม่หนูไปแล้ว
ย่างจ้ะไปเองหื้อจ้ะไป23อุ้ยมีของหวานพร้อม
เอาคู่เผือก
อุ้ยสาคูเผือก เอา2ถุงจ้ะสาคูเผือก
จ้ะ
แม่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่
เฮ็ดหยัง
ลาบงัว
เฮ็ดจ้ะ
เอาลาบงัวเท่าใดจ้ะ
60
60เอาลาบงัวบ่เผ็ดบ่ขมจ้ะ
เหมือนเดิม ไม่เผ็ดไม่ขมลาบสุก
เอาข้าวเหนียวนำ20 บาทจ้ะ
โอเค
ตำซั่วนี่จักบาทจ้ะ
ถั่ว40ลูกถั่ว
เดี๋ยวเอาแต่ลาบงัวจ้ะข้าวเหนียว กับของหวานนำจ้ะ
ลาบงัวข้าวเหนียวของหวาน
อันนี้เป็นมีกะทิเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
มีกะทิ นี่จ้ะโอ้ขอบ น้ำเส้นบางมื้อแม่ก็เฮ็ดอันข้าวปุ้นน้ำยาแม่นบ่
แม่นแต่ว่ามันข้าวปุ้น
เมื่อวานข้าวปุ้นสลับกันนะคะ
แล้วแต่มื้อเราพูดลูกค้าสั่งมีกะทิแม่ก็จั่งได้เฮ็ดมีกะทิสินะ มันก็จะมีข้าวปุ้นตลอดตลอดจังซี้นะ
ป้าตองบ่ได้กินลาบงัวโดนแล้วเดะนี่คิดอยากแรง
อีหลีตั้งแต่ตองไปพุ่นแล้ว
แม่นจ้ะ ไปพู้นก็บ่ค่อยได้กิน ลาบ
เดี๋ยวบอกความมันเลยค่ะ
กินนี่กินแต่ตำบักหุ่ง
ตำยังรู้โพดอยู่ทั้งพุ่น
แม่นจ้ะโอ๊ยดูแรงปลาแดกนี่โอ๊ยดูแรงปลาแดกกับข้าวเหนียว
จ้ะ
โอ้ตำกล้วยแม่นบ่แม่พา
แม่นลาบสุกได้ลาบสุก
ตำกล้วยนะคะ บ่เผ็ดบ่ขมเด้อจ้า
จ้ะ
บางคนว่าอั่นขมขมมันจั่งแซ่บเนาะ
แม่ละบ่มักหั่น
แล้วแต่คนมักค่ะแต่ว่าทางนี้ขมโอ๊ย กินบ่ได้
แม่ก็บ่กินคือกันความขมนี่
แม่นบ่
ให้กินแต่ความ ส้มส้มจักหน่อย
ส้มแม่นๆส้มๆหวานๆ
ตำกล้วยคู่เพิ่น
โอ๊ยตองอยากหลายอย่างแรงแม่พา จะเลือกกินได้บางอย่างบ่มีเงิน <laughs> นี่นะคะเมนูตำกล้วยนะคะ recommended แปลว่าอะไร recommended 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 อ๋อ ed มันเป็นอดีต recommended จักอ่านถูกบ่ถูกดอกค่ะ
เปิดด้วยจ้า
อ่านมั่วซั่ว อันนี้มีไข่ด้วยนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นไข่หยังคะนี่ พากันรู้จักบ่ ไข่เข้าบ่คะ
โอเค เที่ยงมันบ่ลูก สาคูเผือก จ้า
พู้นนะคะ เมนูเทิงๆ นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง โอ้ นี่ซอยจุ ป้า ซอยจุ 100
เที่ยง เที่ยงซักพอบ่แม่ นี่จะล้างจ้าจ้า
โอ้ย ซอยจุ เอาของหวานสองถุงนะคะ
จ้า
แม่พาว่าฝนสิตกบ่มื้อนี้
อุ้ย มันลมมันสั่นนี่อย่าลมแม่ก็ว่าอยู่
เมื่อวานก็ตกคราวเดียว เพิ่นบ่อยู่แม่พาโมจิ
มันอยู่ไสฮะหนู
มื้อนั้นตองมาแล่นไกลลึกไปคราวเดียว
มื้อเช้ามันอยู่นี่มันอยู่นี่ตัว
บ่ได้เล่น โมจิ โมจิ
ครูโอมายังหยอกมาอยู่หั่นครูโอ จำบ่ได้
มันแหลขึ้นมาจ้ะ เลยจำบ่ได้
ผู้งามขึ้น
ว้าว ขอบคุณค่ะ
สาวขึ้นเด้
เป็นสาวขึ้น เดี๋ยวนี้ใหญ่ ใหญ่เหมือนเฮาเราถอไปหนาเนาะค่ะเนาะ
ของแท้
แม่มาซื้อหยังจ้ะ
แม่สิมาซื้อถุงกับแม่ค้า
หยัง
ถุงอันนี้ล่ะ อันไปใส่อันอิหยังก็
ของหวาน
ไอ้แกงสายบัว
ถุงจังได๋ล่ะใส่สายบัว
มันใหญ่บ่พ่า
6 คูณ 9 พุ่นอยู่นี่
นี่บ่
เออ มันมีแต่ 6 คูณ 9 มันใหญ่โพด
ใหญ่โพดก็จะใส่หลายแม่
6 คูณ 9
แกงสายบัว แกงเลี้ยวๆ อันนี้เพิ่นสั่งแล้ว ใส่ถ้วยไปเพิ่นแล้ว บาดนี้สิเอา อันนี้ โอ้ย ของหวานคือเป็นตาแซ่บแท้วะ
แม่นจ้ะ เผือกเป็นตาแซ่บแฮง
เนาะ เออ มันใส่เผือก
อีก 2 มื้อตองก็ไปเฮ็ดงานแล้ว ตองก็เลยฟ้าวมาถ่ายคลิปเลยค่ะ
เฮ็ดงานไสลูก
อยู่สาวน้อยค่ะ เป็นแดนเซอร์วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
โอ้ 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 โอ้ย
หมอลำตัวนี้
อยู่หมอลำตอนนี้
แม่นจ้ะ
สาวหมอลำ
เงินดีบ่
พอได้ค่ะ เนาะ พอได้ใช้คู่มื้อ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีเงินใช้ บ่มีเงินกิน
เออ แม่น หม่องใดก็เว้าหม่องเดียวนี่ล่ะ เว้าความเดียวกันนี่ล่ะ
ถ้าสำบายบ่ได้เงินเพิ่นดอกแม่ บ่มีเงินใช้
เอาอีหลีเดียว
แม่นค่ะ
โอ้ย คันเต้นเป็น อันรำเป็นก็เอามันโลด
อุ้ย หนูบ่มีพื้นฐานเลยเด้ ตองบ่มีพื้นฐานหยังเลยเด้ ไปปีแรกเฮ็ดหยังก็บ่เป็น บ่เคย
ไปเต้นแนวใดบาดถึงสิเต้น
หัดเอาค่ะ
โอ้ หัดเอา
ซ้อมบักดูหนึ่งตอง
บ่
คุมหมู่ไปหัดให้
บ่ขมบ่ส้มเนาะ
แม่ บ่ขมบ่เผ็ด
บ่ขมบ่เผ็ด
บ่เผ็ดปานใดจ้ะ
ไอ้ตอง
เอาเฮ็ดไปโลดลูก อันใดมันสิได้เงินเฮาก็เฮ็ดโลด
จ้ะ
อีหลี อันใดเฮาสิได้เงินเฮาก็เฮ็ดเอา อยู่ซื่อมันสิบ่ได้เงินดอก
แม่น
หลายเบอร์สอง
ค่ะ ค่ะ ลาบนะคะ
ของคุณหมอ
โอ้ หมอสั่งบ่
นี่ค่ะ ตำกล้วยตาแซ่บแฮง
ตำกล้วยมันหน่วยใหญ่
ค่ะ
อันนั้นค่ะ
ไข่เขาหน่วยใหญ่แฮง
ไอ้
ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ด
โอ้ย กูก็ลืมเก็บมาให้มึงเนาะ
กูบ่เก็บมา
โอ้ย หลายว่าซั่นค่ะ กูก็บ่ฮู้แล้วว่ามึงมีหรือบ่มี
บ่มี เบิดละ
บ่
กล้วยเขาก็ได้มาแล้ว
นั่นเขาเอามาให้ว่าบ่มี
ตั้งใจมาเบิ่งหมานำเลยค่ะ หมาบ่อยู่ เพิ่นซื้อโมจิ
ผู้ใหญ่บ่เฮ้ย
นี่แหละ 6 คูณ 9
ก็บ่ใช่หลายแล้วเนาะ
ฮ้อนแฮงพี่น้องค่ะ โอ้ย เหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวให้กล่องมาก่อน เอากล่องคือไล่ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน Official ให้นำแหน่เด้อค่ะ ก็จะถ่ายคลิปให้ลงเบิ่งดูๆนะคะ จะพยายามถ่ายนะคะ ช่วงนี้ก็ถ่ายอย่างเดียวนะคะ ลงคลิปดูแฮงนะคะ โอเคค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
ไปหา